ที่ฉีดชำระ ERDEN นะคะสำหรับพกพาในกรณีที่เราไปเที่ยวต่างประเทศ หรือไปในที่ที่ไม่มีสายฉีด ก้นนะคะ และเราต้องการใช้น้ำฉีดชำระ เราสามารถใช้ตัวเนี้ยพกพาไปได้ ขวดขนาดกำลังดีนะคะ อันนี้ใส่น้ำมาให้ดูนะคะ วิธีการใช้ก็คือบิดหัวออกมา แล้วก็ดึงปั๊ม ปั๊มให้รู้สึกว่า ลมมันเริ่มแน่นนะคะ ล็อกหัวกลับเข้าไปแล้วก็ฉีดค่ะ ดูความแรงของน้ำนะคะ แล้วถ้ามันอ่อนลมมันอ่อนเราก็ปั๊มใหม่ ล็อกหัวเข้าไปนะคะ ฉีดใหม่ นะคะ สามารถเติมน้ำที่ไหนก็ได้ค่ะ ขนาดพกพากำลังดีดีไซน์สวยดูดีนะคะ เหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการ ไปต่างประเทศ จุดที่ไม่มีน้ำใช้ ต้องการใช้น้ำแบบพกพา เหมาะมากเลยค่ะ ERDEN